เปิดแคมเปญสุดพิเศษกับทริป Train to เขาใหญ่ในวันที่ 7 และ 8 มิถุนายนนี้กับโปรแกรมเที่ยวระดับ VIP กับการเดินทางด้วยขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศด่วนพิเศษสู่เมืองโคราชกราบสักการะท้าวสุรนารี ลอดซุ้มประตูชุมพล อิ่มหนำสำราญไปกับภัตตาคารบุฟเฟ่ต์ณโรงแรมชั้นนำระดับ 5 ดาว เยี่ยมชมอาณาจักรหุ่นเหล็กโคราช ศิลปะเศษเหล็ก เจ้าของผลงานหุ่นทุเรียนอุตรดิตถ์ เยี่ยมชมสถาปัตยกรรมชาวคริสต์ณวิหารเซนต์นิโคลัสเขาใหญ่ จากนั้นร่วมสำรวจชีวิตสัตว์ป่ากับกิจกรรมส่องสัตว์หากินกลางคืน ณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พร้อมกับการพักผ่อนท่ามกลางพื้นที่โอโซนอันดับ 7 ของโลก วันที่ 2 สนุกสดชื่นเย็นสบาย กับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จากนั้นเยี่ยมชมประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายแรก อนุสรณ์สถานม.หลักหิน รัชกาลที่ 5 แล้วเดินทางต่อไปยังวัดหลวงพ่อโต สรพงษ์ชาตรี พระเอกตลอดกาลของวงการภาพยนตร์ไทย ผู้สร้างรูปปั้นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วยการเดินทางด้วยรถไฟด่วนพิเศษ บนเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สู่กรุงเทพมหานคร สำรองจองสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพียงท่านละ 3,990 บาท จำกัดจำนวนเพียง 40 ท่านเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ
ครับแล้วนี่ก็คือรถ ดีเซลราง SPIRNTER นะครับโฉมหน้าของ รถรุ่นนี้นะฮะก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างจากรถดีเซลรางทั่วไปนะฮะลักษณะหน้าตามันคล้ายๆกับหมีแพนด้าอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็รถ SPIRNTER เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นรถดีเซลรางที่ ใช้ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรุ่นแรกของประเทศไทยนะฮะ มีทั้งหมด 20 คันด้วยกันนะฮะประกอบด้วยรถดีเซลรางที่มีห้องขับเนี่ย 12 คัน แล้วก็รถที่เป็นคันกลางไม่มีห้องขับ 8 คันนะโดยปกติแล้วจะพ่วง 3-4 คันนะฮะ สำหรับ ความลับของดีเซลราง SPIRNTER เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เคยรู้เนาะ รถ SPIRNTER เนี่ยถือว่าเป็นรถไฟดีเซลรางรุ่นแรกและรุ่นเดียวในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ ที่ห้องขับกระจกห้องพขลเนี่ยทั้งเครื่องเนี่ยนะจะมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ไล่ฝ้าบนกระจกด้วยนะฮะแบบต้นฉบับนะจะมี ที่ไล่ฝ้านะครับซึ่งรถรุ่นถัดๆมาก็ไม่มีแล้วนะรถก่อนหน้านั้นก็ไม่มี มีแค่ SPIRNTER รุ่นเดียวนะที่มีไล่ฝ้าด้วยนะฮะเนี่ยฮะรถไฟไทยมีแบบ กระจกไล่ฝ้าด้วยนะหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะ ปี 2534 นะปีที่นำเข้ามานะเป็นต้นฉบับนะครับมีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับจากอังกฤษซึ่งถือว่าก็เป็นรถที่ทันสมัยมากในยุคนั้นนะฮะแล้วหน้าตาปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังดูดีดูแบบดูหล่อดูเท่อยู่นะ ครับ สำหรับรถดีเซลราง SPIRNTER นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ เรียกว่านั่งสบายนะฮะมีความนุ่มนวลเรื่องของระบบช่วงล่างที่ดีมากๆนะฮะ แล้วก็เป็นรถที่ หลายคนประทับใจนะฮะในการเดินทางวันนี้เอามาวิ่งเป็นรถระยะไกลเป็นเที่ยวแรกนะครับ เพื่อทดลอง นะก็เอามาวิ่งเป็นขบวนที่21ปฐมฤกษ์เลยนะฮะ วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะฮะ วันนี้ก็ผมก็ได้รับ หน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บนขบวนรถ ขบวนนี้ด้วยนะฮะเอาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะฮะก็ ต้องเชื่อฝีมือพคลแล้วล่ะงานนี้นะฮะ แล้วก็มีรถหมายเลข 2505 2 2120 ครับแล้วก็ 2508 นะครับ3คัน นะคันนี้เป็นคันนำนะ2508นี่เป็นคันนำนะ เนี่ยนะครับ SPIRNTER เนี่ยเป็นรถที่ แอร์เย็นนะแอร์เย็น นะถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูหัวขบวนนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นคันทำการนะฮะวันนี้ คันนำ2508 นะครับ นี่นะฮะ2508 วันที่ 28 ปี 2568 โอ้โห เลข8ต้องมาแล้วนะวันนี้ <laughs> นะครับเป็นรถดีเซลรางที่สวยมากนะฮะ SPIRNTER เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะขบวน21นะจะถึงอุบล ตรงเวลาไหม เรามารอลุ้นกัน นะเป็นรถรุ่นเดียวนะที่มี ตัวหนังสือที่เขียนข้างรถว่าด่วนพิเศษนะฮะเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยที่เขียนแบบนี้นะแดวูก็ไม่ได้เขียนด่วนพิเศษนะ มีแค่ SPIRNTER นะครับที่เขียนว่าด่วนพิเศษ เพราะฉะนั้นก็มารอดูว่า เขาจะ รักษาแชมป์ได้ไหม นะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใน คลิปหน้านะฮะใครอยู่รายทางก็รอชักภาพกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ